เป็นยังไงบ้างฮะอะถามความรู้สึกอีกรอบ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ เมื่อกี้เห็น NuNew บอกว่าพลังงานดีใช่ไหม
ใช่ครับ ดีมาก รู้สึกวันนี้แบบทุกคนสวยมาก บางคนก็อาจจะไม่สะดวกแต่งมาไม่เป็นไรเลยครับ เราสวยด้วยตัวของเราเอง <laughs> แต่ชอบชอบที่ทุกคนแบบใส่ชุดสวยๆมามากครับ แบบไม่ได้เห็นแบบนี้บ่อยๆนะ
จริงจริง
ใช่ครับ คนที่มาเดินห้างคงงงว่าวันนี้แบบ มีอะไร เป็นเจ้าหญิงกันหมดเลยในห้าง
เอออ่าฮะชรันฮะ
ครับผม
หัวหน้าองครักษ์ใช่ไหมฮะ หน้าที่ของคุณมีอะไรครับ
หน้าที่ของผมมีอะไร
หน้าที่ของคุณคืออะไรครับ
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทินทุกที่ครับ
โอ้โห
อันนี้สโลแกนชลาน
เออ
ใช่ครับผม
ครับผมเนอะก็อย่างที่บอกเต็มที่มาก
ฮะ
เต็มที่ทั้งคู่
ใช่ครับพี่แบบ
เวิร์กช็อปกันมาอย่างเต็มที่เลยจริงๆนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่สองของทั้งคู่แล้ว
ใช่ครับเรื่องที่สอง
เนอะ ครับ
ยังเต็มตัวและเป็นทางการ
อย่างเต็มตัวและเป็นทางการเออเป็นไงบ้างกับ
ใช่ครับ
เพราะว่าก็เป็นเป็นบทใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่นด้วยกันเลย
ใช่ครับเป็นเอ่อเป็นเรียกว่าเป็นพล็อตที่ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสเล่นนะครับ
อืม อืม
แล้วแบบการจะทำซีรีส์พล็อตแบบเนี้ยคือมันต้องทุ่มมาก ๆ เลย เพราะว่า ด้วยแค่ location น่ะก็คือต้องวางแล้วอะครับ
เออ
ซึ่งรู้สึกว่าชอบมาก วางสวยมากเลย รู้สึกว่าตื่นเต้นกับอะไรหลาย
จริง
ๆ อย่างในซีรีส์ที่แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นมันจริง ๆ แล้ว
อ๋อฮะ
แล้วก็จะได้เห็นแล้วด้วย
โอ้แค่ teaser ก็แบบว่า จุกๆเลยนะฮะและยิ่ง EP ศูนย์และ EP หนึ่งเดี๋ยวจะได้รับชมแล้วเฮียว่าไงฮะ
ก็อย่างที่หนูบอกฮะต้องขอบคุณบดีเวิร์พี่ออฟที่ลงทุนจะหนักมากเพราะว่าแนวเรื่องแบบนี้ถ้าทำไม่ถึงมันจะไม่เชื่อ มันจะไม่เชื่อในในในบทบาทด้วย จากที่ต้องถึงชุดก็ต้องถึงหรือว่าได้อารมณ์การพูดอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำให้แบบ มีความเป็นเมืองประเทศเนปาลีมากที่สุดครับผมเพื่อให้มันมีความสมจริง มีประเทศนี้ขึ้นมาจริงๆอะไรนะครับผมเพื่อให้สนุกกับการดูครับผม
เนอะ งั้นงั้นแปลว่าเราก็คือรู้รู้สึกจริง ๆ ว่าจะต้องปกป้องและดูแลใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่
รู้สึกจริง ๆ เลยใช่ไหมฮะ
อันนี้คำถาม
ไม่เห็นเขาบอกว่ามันต้องแบบว่าเนอะรู้สึกเชื่อไงแล้วเราก็ต้องเชื่อก่อนก่อนที่ทุกคนจะเชื่อ
ใช่เวลา
ใช่ไหมทุกคนเชื่อไหมอ๋อทุกคนเชื่อแล้วโอเคงั้นแปลว่าก็คือมาถูกทางแล้วล่ะเนาะใช่ไหมฮะอืมแต่เล่าเล่าหน่อยถึง
ถูกทาง
เพราะว่าเราเริ่มแสดงมาด้วยกันเลย ใช่ไหมพัฒนาการในการแสดงในการทำงานหน่อยชี้
โอ้โห บอกไปแล้ว
อืม
ซึ่งซึ่งเล่นกระดูกเราสบายใจอยู่แล้วครับผมเราสบายใจแล้วก็รู้สึกเราได้เล่นกับนักแสดงที่แสดงแสดงแบบธรรมชาติ ธรรมชาติในที่นี้หมายถึงว่า
เป็นหิน
เรา
ไม่ใช่
ลาเล่น
ไม่ใช่อย่างนี้
ลาเล่น
มันมีเราเราเข้าคู่กันบ่อย มันมีหลาย inner ที่เรารู้สึกว่า เราสนุกกับอารมณ์ที่หนูส่งมาแล้วเรารู้สึกว่าเราก็มองมันเวลาเรามองคนเล่นเราก็มองหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วมัน
อืม
จริง ๆ การแสดงมันมันมีหลายรูปแบบมากนะแต่เรารู้สึกว่าการแสดงหนูมันมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมันดูธรรมชาติ เออธรรมชาติที่เรารู้สึกว่ามันมันเป็น feel ที่แบบเหมือนมีของในแต่ละซีนอะไรเงี้ยเออซึ่งเราไม่เคยปรึกษาเรื่องการแสดงกันเลย
อ๋อเหรอ
ในเรื่องนี้น้อยน้อยมาก น้อยมากคือแบบ character มันก็แตกต่างกันเอาตัวเองยังไม่รอดเลยครับเราเอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้ไม่กล้าปรึกษา
อ่าฮะ อ๋อฮะ
ไม่กล้าปรึกษาเลยให้คำปรึกษาแต่จริงๆก็ให้ได้แต่เรารู้สึกสนุกมากสนุกมากกับเรื่องนี้ในการแสดงหลายๆหลายๆอย่างเลยครับผม
ครับ หนูล่ะทำงานกับเฮียเป็นไงบ้างรอบนี้
สบายใจอยู่แล้วครับ
อืม
คือนับจากซีรีส์เรื่องแรกนิ่งเฮียก็ถามว่าซื่อเทียนด้วยกันก็สามปีกว่าแล้ว ซึ่งเหมือนถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนนั้นน่ะ คือเด็กมากเลย เราทั้งสองคน
เออ
ผมก็ตอนนั้นเพิ่งแบบเพิ่งยี่สิบเองมั้ง
อ่าฮะใหม่มาก
ใช่ยังใหม่มาก แล้วพอมาเรื่องนี้เลยรู้สึกว่าเราโตขึ้นเยอะมากเยอะเยอะมากๆจริงๆ
อ่าฮะ
เหมือนเหมือนอายุในวงการของเราอะมันสามสามปีสี่ปีเงี้ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ในชีวิตต่างๆแบบเหมือนมาตกตะกอนแล้วมาแบบปรับใช้ในมุมมองการแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เรารู้สึกสวยหล่อขึ้นทุกวันนะครับอืม
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นอิสระเต็มตัวกับคณีเต็มตัวแล้วนะ
แน่นอนเนาะคือได้เห็นกันเดี๋ยวเราทุกคนสัมผัสกันได้ถึงพัฒนาการเรื่องการทำงาน พัฒนาการเรื่องความรักเป็นไงบ้างฮะคือแอบเห็นนุนิว
ในเรื่องใช่ไหมครับใช่
ไม่ ZeeNuNew
ที่แบมตกอะวันนี้ผมรอมุกพี่แบมอยู่นะวันนี้มีมุกไหมเนี่ย
ให้มันมาแบบธรรมชาติ อยากเป็นธรรมชาติบ้าง คือหมายถึงว่าเมื่อกี้จะพูดอะไรนะ อ๋อ เห็นโพสต์ทาง X ช่วงสงกรานต์ใช่ปะใช่ปะใช่ปะโพสต์ว่าอะไรนะลืมลืมละเกิดเกิดอะไรขึ้นกับใจนะ
ผมตอบไปหลายรอบแล้ว เวลาเราเล่นน้ำสงกรานต์มา เราเปียกใจมันก็สั่นไงเราต้องรีบไปอาบน้ำเพื่อให้แบบใจหายสั่น
อ่า
มันหนาวไง
มันหนาวไงโอเคอันนั้นงั้นอันนั้นเคลียร์แล้วอันเมื่อวานที่ลงอีโมจิเนี่ยคืออะไรฮะ
ครับเมื่อวานนี้ผมตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าหนูลงก่อนเฮียก็เลยยังลงบ้าง
พี่แบบทันทุกเหตุการณ์
ก็ก็เห็นเห็นอยู่ก็เลยเอ๊ะสงสัยไม่แล้วไม่ไม่มีโอกาสได้เจอกันช่วงสงกรานต์ก็เลยแวะถาม
ผมอุตส่าห์ลบหนีไปแล้วนะ
รอไม่ทันไม่ทันหมายถึงว่าลบไม่ทันเห็นกันหมดเลยใช่ไหมเห็นกันหมดเห็นกันหมดโอเค
แต่อยู่ๆก็อยากลงเฉยๆครับ
อ่า
มันไม่มีอะไรมันแค่อีโมจิแมวหัวใจหมาเงี้ยไม่หมายถึงอะไรซะหน่อย
แค่นั้นเอง
หมายหมายถึงว่าจูไล love พริกหนุ่มอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
แมวหนูชื่อจูไลหมาผมชื่อพริกหนุ่มไง
อ่า
อ่าจูไล love พริกหนุ่มผมก็เลยแบบพี่หนุ่ม love จูไล
อ่าโอเคโอเคโอเคเคลียร์นะทุกคนเคลียร์นะ ไม่
คิดอะไรกันเนี่ยฮะ
ถาม อีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ Original Soundtrack
ว้าวอ้าว
ที่แบบก็ไม่ส่งคำถามด้วย
ใช่ครับ
ใช่ ใช่ครับ
ใครอยากฟังส่งเสียงหน่อยเร็ว
พี่แบงค์อันนี้แค่แบบว่าส่วนหนึ่งของ OST ของเรื่อง
อ๋อมีหลายเพลง
ทุกคนจะเซอร์ไพรส์มีหลายคนด้วยที่ร้อง OST เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนู
เออ
แต่หนูแต่หนูก็ฟังไปหลายเพลงอะไร
เหรอแต่แต่ขอพูดถึงเพลงที่หนูร้องได้ไหม เพลงชื่อว่า
เหนือฟ้าครับ
วันนั้นเฮียใบ้แล้วทำได้ไหมทุกคน
มันบอกสามารถบอกได้เลยเนาะใช่ไหมครับ ใช่
ไม่ต้องบอกแล้วหนูวันนี้
ต้องบอกชื่อเพลงแล้วแหละ
ใช่ไหมใช่ไหมชื่อว่าเหนือฟ้า
เหนือฟ้าใช่ไหม
รู้แล้วว่าเพราะอะไร เพราะมองฟ้าแล้วละเมอ แต่มองหน้าเธอแล้วละลายไง
มาละ
มาแล้ว
มันก็ต้องมาไงใช่ไหมฮะเอออะถ้าทุกคนอยากฟังเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนใช่ไหมฮะ
หนึ่ง
เดี๋ยวนุ่นนิวร้องให้ฟัง
ครับ
อุ้ยตื่นเต้นอะ
เป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะ
อันนี้อันนี้คือเราจะได้ฟังวันนี้เหรอ
ก็ฟังวันนี้เลยเตรียมโชว์มาครับ
งั้นฝากถึงสุดท้ายละฝากถึงทุกคนที่อยู่ที่นี่ และจริงๆแล้วที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วย อาจจะติดภารกิจไม่สามารถมาได้แต่ดูอยู่ มีอะไรอยากจะบอกไหมฮะเชิญเลยครับอ๋อแล้วก็โปรเจกต์เยอะแยะเลยที่ทำทั่วบ้านทั่วเมืองอะมีอะไรอยากจะบอกไหมเชิญเลยนะ
ใช่ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาวันนี้นะครับใครที่มาไม่ได้อยู่ที่หน้าจอไม่เป็นไรนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนกันที่เอ่อมาดูมาแบบช่วยกันเล่นเทรนช่วยกัน support โปรเจกต์ที่สำคัญมากๆสำหรับผมแล้วก็สำหรับทุกคนเลย ยังไงก็นั่นแหละครับอ๋อแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกโปรเจกต์ที่ทุกคนทำให้จริง ๆ คือทุกคนเล่นใหญ่มากๆ ยิ่งใหญ่สมกับการรอคอยมากจริง ๆ เลยครับ ยังไงก็ฝากรอดูทุก EP เลย นั่นแหละครับ
เฮียครับเชิญเลย
ครับผม ครับก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยเรากันมาเรื่องนานมากกว่าจะมีเรื่องนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ตรงนี้นะฮะหรือว่าคนใหม่ที่เข้ามาก็ยินดีต้อนรับขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็ขอบคุณทุกโปรเจกต์หรือว่า gift หรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรช่อดอกไม้อะไรเงี้ยช่อเงินอะไรเนี่ยเยอะมากในวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ในวันนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้ เดี๋ยวไปฟังเพลงหนูกันดีกว่า รับรองว่าเพราะแน่นอนพี่แบม
เพราะแน่นอนรอติดตามก่อนฟังเพลงถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันเนอะให้พี่ทีมงานให้ขึ้นเชิญเลยฮะถ่ายภาพลงกันทุกคนเลยเชิญครับ มา ZeeNuNew ด้านล่างใช่ไหมเชิญเลยครับ นี่เห็นทุกคนเลยนะว่าวันนี้รุ่นนี้บอกแล้วเฮ้ยแต่งตัวกันมาแบบสวยหล่อมากๆในแบบฉบับตัวเองนะฮะงั้นเก็บเป็นที่ระลึกกันหน่อยเชิญครับ เพลงชื่ออะไรนะ ไปพบกันเลยครับ เหนือฟ้าจาก NuNew
เวลาที่มองบนท้องฟ้าไกล เธอรู้สึกว่าไกลใช่ไหม แต่ฉันว่าไม่ยากเท่าไร ที่จะไปถึงตรงนั้น หากความรักเรายังดูแสนไกลแค่วันนี้เราจะมือกันไว้ ฉันเชื่อว่าโลกยิ่งใหญ่ไม่มีสิ่งไหนเหนือกว่านั้น หากแสนไกลที่เราต้องไปสุดปลายทางฟ้าแค่ที่ยังเคียงเธอแค่มีเธอเคียงข้างฉันก็ไม่กลัวอะไรสุดปลายท้องฟ้าจะไกลแค่ไหนความรักนี้มันเดินทางเท่าไรรู้ว่าฉันควรคงจะไปหากว่าฉันไว้จะได้พบเธอตรงนั้นให้ดาวเล็กๆที่จะเป็นของเราให้ความรักนี้คอยนำทางหัวใจฉันรักเธอเชื่อฉันได้ไหมจับมือฉันไว้ว่าเรายังมีเรา อยากมาเมื่อเพียงสัมผัสของเราว่าฟ้าให้เธอยังทำหัวใจส่งและเธอและเชื่อฉันได้ไหมจับมือฉันไว้แม้ฟ้ายังมีรักเรา
NuNew ขอบคุณมากครับ คุณฝึกไปเลยนี่นี่แค่ส่วนเดียวนะใช่ไหมฮะ
เป็นแค่ส่วนเดียวครับ
ส่วนเดียวเท่านั้นพร้อมไหมทุกคน
อันนี้ยังน้ำจิ้มอยู่
ขอบคุณมากเพราะเสมอสุดๆไปเลยครับ ส่งเสียงดังครับ NuNew เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับทุกท่านนี่คือข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series Royal Premiere นะ.